สวัสดีค่ะ เราไม่ได้มาเจอกันในคลิปของซิลวาเนียนของสะสมของพิมพ์นานมากแล้วนะคะ วันนี้ค่ะพิมพ์จัดตู้ใหม่ค่ะ พิมพ์ก็เลยถือโอกาสนะคะ วันนี้ค่ะ พิมพ์จะแกะกล่องซิลวาเนียนให้ดูหนึ่งกล่องนะคะ เป็นกล่องใหม่นะคะ ที่ได้มายังไม่ได้เอามาลงตู้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูด้วยกันว่ากล่องใหม่ที่พิมพ์จะแกะวันนี้นะคะ จะน่ารักจะน่ารักน่ารักน่าเล่นขนาดไหนนะคะ นี่นะคะกล่องนะที่เรายกมาเมื่อกี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในกล่องนะคะเป็นยังไง ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวพิมจะหันให้ดูหลังกล่องนะ ด้านหลังกล่องนะคะเขาก็จะแบบมีตัวอย่างในการเล่นให้เราดูนะคะ คือแบบน่ารักมากๆ คือข้างในเนี่ยมันไม่ได้เป็นได้แค่รถนะคะ แต่ว่าเขามีอ c เซสซอรี่อื่นๆด้วยนะ แล้วแบบว่ามีเหมือนห้องต่างๆในรถด้วย โอ๊ยอดใจไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ มาแกะกล่องดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าข้างในนะคะได้อะไรบ้างนะคะนี่นะคะ เปิดออกมา นี่ตรงนี้นะคะ อยากให้ดูมากๆ นี่ ตรงนี้นะคะ เป็นฝากล่องอะแหละ แต่ว่าเขาจะบอกวิธีการนะคะ ประกอบต่างๆนะ ที่มันสามารถประกอบเล่นได้นะคะ เหมือนว่าเราจะมีจักรยานมาหนึ่งคัน แล้วก็จะสามารถเกาะจักรยานไว้หลังรถได้นะ แบบไปแคมปิ้งเก๋ๆนะคะ เดี๋ยวมาดูของจริงกันดีกว่าเนาะ นี่นะคะ มีสติกเกอร์ด้วยนะ เยอะมากนะคะ หมดแล้วนะคะ ทั้งหมดนะคะ ก็จะเห็นอันนี้ มีอันนี้ เดี๋ยวอันนี้อยู่ข้างใน เดี๋ยวพิมขอแกะก่อนนะ นี่นะคะ โอเค หมดแล้วนะ ทั้งหมดนะคะ นี่ที่เราเห็นเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ มาประกอบพร้อมกัน แล้วเดี๋ยวมาเล่นด้วยกันนะคะ แล้วไม่ลืมนะว่าท้ายคลิปนะคะ เราจะมี stop motion น่ารักน่ารักเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาฝากติดตาม stop motion ท้ายคลิป แล้วก็ในคลิปเราจะมาแกะเล่นด้วยกันค่ะ ไปดูกันเลย นี่นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือของที่เราจะได้ในกล่องค่ะ พิมก็แกะออกมาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันคืออะไรบ้างแล้วเล่นยังไงนะคะ ประกอบยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูที่ตัวรถที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ขอดูอันเล็กๆก่อนละกันเนาะ บอกก่อนนะคะว่าในกล่องนี้นะคะ ไม่มีตัวเล่นให้นะคะ จะมีรถแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดที่เห็นค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยนี่ตะดานะคะ มีครอบครัวอัลปาก้านะคะ มาเป็นแขกรับเชิญนะคะ จะมา present รถ camping van คันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก่อนที่น้องอัลปาก้าทั้งหมดนี้นะคะ จะมาเล่นให้ดู เดี๋ยวเรามาประกอบพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูของชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ c เซสซอรี่ที่เราจะใช้เล่นได้นะคะ รวมถึงเราต้องเอาไปประกอบเข้าไปในรถด้วยนะคะ อันแรกที่จะเห็นนะคะ อันนี้ก็คือพวงมาลัย อันนี้เป็นกล้องส่องทางไกลนะคะ อันนี้เป็นหมวกนะคะ หมวกสำหรับให้ตัวเล่นใส่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถนะคะ เป็นรถเด็กนะ อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำนะคะ ใส่น้ำได้จริงนะคะ แล้วก็หูนี่ก็คือขยับได้นะคะ อันนี้เป็นปลา เป็นปลาที่ใส่ไม้ไว้แล้วสำหรับปิ้งนะคะ เพราะเราจะมีเตาด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นปลาเหมือนกัน และเห็นไหมว่าตรงปากของปลานะคะ นี่เขาจะมีสำหรับให้ใส่เชือกสำหรับให้เราเล่นตกปลาได้ เออ ไม่ธรรมดานะ อันนี้ก็จะเป็นกระทะค่ะ นี่นะ กระทะ อันนี้คือข้าวโพดนะคะ นี่ชิ้นเล็กจิ๋วมาก นี่คือข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีจานนะคะ อันนี้ก็คือจานนะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เบ็ดตกปลานะคะ นี่นะคะ เบ็ดตกปลา มีเชือกนะคะ ให้เราเล่นตกปลาได้นะคะ นี่กับน้องปลาตรงนี้นะคะอ่ะของเล็กๆวางลงก่อนนะคะ ต่อมาชิ้นใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ตรงนี้เป็นรถจักรยานนะคะ รถจักรยานที่เล่นได้จริงนะคะ ล้อหมุนได้นะคะ นี่ นี่ล้อหมุนได้นะคะ แฮนด์ก็บิดซ้ายขวาเลี้ยวได้นะคะ ล้อหมุนได้ทั้งสองล้อเลยนะ นี่นะคะ สีชมพูสวยเลยอ่ะเดี๋ยวพี่วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นเตาค่ะ เตาตรงนี้นะคะ เป็นเตาออกมาแคมปิ้งด้านนอกนะคะ จะไม่ได้เปิดได้เหมือนกับเตาที่อยู่ด้านในบ้านนะคะ ถ้าใครที่ดูคลิปกันก่อนจะเห็นเลยว่า เตาหรือว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆของซิลวาเนียเนี่ยคือจะเปิดใช้งานได้จริงหมดเลยนะคะ ตรงนี้จะเปิดได้เปิดได้เปิดได้หมดเลย แต่อันนี้จะเป็นเตาที่ออกมาด้านนอกนะคะ อันนี้จะเปิดไม่ได้นะคะ แต่นี่เห็นรายละเอียดข้างหลังไหม ข้างหลังเขาก็ยังมีรายละเอียดนะคะ เป็นแบบตัว control ควบคุมเตา แม้แต่ท่อน้ำด้านในเขาก็ยังเก็บรายละเอียดไว้นะ อันนี้เป็นโต๊ะนะคะ เป็นโต๊ะที่เป็นม้านั่งหรือว่าเอาไว้วางของแคมปิ้งก็ได้นะคะ เพื่อว่าตกปลามาอะไรมานะคะ ก็มาวางไว้บนโต๊ะนี้เตรียมปรุงอาหารได้ค่ะ ตรงนี้เป็นเบาะนะคะ เป็นเบาะสำหรับไปประกอบรถด้านในนะคะ หรือว่าถอดมานั่งด้านนอกก็ได้นะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นเบาะเหมือนกัน เบาะตรงนี้เอาไปประกอบด้านในเป็นเก้าอี้ เป็นโซฟา หรือว่าเอามาด้านนอกก็เป็นโซฟาได้เหมือนกันนะคะ หรือพับแล้วก็ประกอบที่รถด้านในก็จะเป็นที่นอนได้ ใดๆที่พูดมานะคะ เดี๋ยวทำให้ดูหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ พับได้นะคะ อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนะ อันนี้คือพิมพ์ชอบมากในเซตนี้นะคะ อันนี้ก็คือที่เกี่ยวไว้หลังรถนะ คือเหมือนเป็นเกาะไว้หลังรถอะ แล้วก็เอาจักรยาน เอาของ เอาเบ็ดตกปลา เอาอะไรใดๆอะใส่รถไปได้ พร้อมจะไปแคมปิ้งนะคะ เราก็ต้องมีอุปกรณ์ไปใช่ไหม อันนี้ก็คือเกาะไปกับรถได้เลยค่ะ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะคะ ท้ายคลิปมันน่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้ยังไม่หมดนะคะ อันนี้จะมีสติกเกอร์ค่ะ เป็นสติกเกอร์ให้เรานะคะ แปะลงบนรถนะคะ ตกแต่งรถนะคะ ก็จะเห็นว่านี่นะ เป็น Holiday นะคะ แล้วก็มีลายธงผ้าลายดอกไม้ สวยมากๆนะคะ และความฟินยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะว่าเขามี Storybook นะคะ เหมือนกับทุกๆเซตที่พิมเคยแกะกล่องให้ดูนะคะ ถ้าใครได้ติดตามกันจะเห็นว่าทุกกล่องของซิลวาเนียนะคะ จะมี Storybook อยู่ค่ะ มีทำไม เออ อันนี้นะคะ เขามีเป็นภาพสีด้วยนะ พิมบอกก่อนเลยว่าสวยมากๆ เขามีทำไม เพราะว่าเขามีให้เป็นเรื่องราวค่ะ ให้เรามาอ่านเรื่องราวดูว่าเซตนี้นะคะ มีเรื่องราวอะไรนะคะ ให้เราได้เข้าใจแล้วก็เล่นได้แบบฟินๆเลยนะคะ อันนี้นะคะ พูดมายาวเหยียดนะคะ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวมาเล่นด้วยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการที่พาไปดูรถแล้วก็แปะสติกเกอร์ด้วยกันค่ะ นี่นะคะ รถนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้สีครีม สวยมาก พื้นเป็นไม้นะ เบาะตรงนี้นะคะ เปิดได้ อ่า เปิดทำไมนะคะ เปิดให้เราตกแต่งด้านในค่ะ นี่ด้านในรถนะคะ เราต้องติดตรงนี้เป็นหน้าปัดของรถ แล้วก็ใส่พวงมาลัยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์พาแปะสติกเกอร์ก่อนเลยดีกว่านะคะ รถจะได้สวยมุ้งมิ้งนะ พร้อมเล่นเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ติดสติกเกอร์เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ทั้งรถแวนนะคะ แล้วก็รถจักรยานนะคะ พอติดเรียบร้อยแล้วก็สวยงามน่ารักเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ เข้ามาดูในรถกันนะคะ นี่ในรถนะคะ มีห้องน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นโถนะ นี่นะคะ เปิดได้นะคะ นี่ โถตรงนี้เปิดได้ด้วยนะคะ เหมือน เหมือนโถจริงๆเลยอะนะ แล้วก็มีกันแบบว่าแบ่งโซนนะคะ ตรงนี้เป็นที่แบ่งโซนนะคะ แล้วก็มีฝักบัวนะคะ พื้นห้องน้ำนะ ก็ไม่เหมือนพื้นรถนะคะ พื้นรถจะเป็นพื้นไม้ พื้นห้องน้ำนี้ก็มีพรมหนึ่งผืน แล้วก็เป็นแบบพื้นกระเบื้อง มีรายละเอียดของรูระบายน้ำด้วยนะ แบบรายละเอียดดีมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะคะ ประกอบรถให้ดูกันเลยว่าต้องประกอบอะไรตรงไหนบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านหลังของรถนะคะ จะเห็นว่าเอาอันนี้มาเกาะได้เลยนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมีแบบว่านี่ ตรงนี้จะเป็นตัวแบบว่าล็อกอยู่นะคะ แล้วก็เราจะเห็นว่าตรงนี้ค่ะ จะมีที่ใส่นะ สามอันนะคะ จะมีหนึ่ง สอง แล้วก็สาม เดี๋ยวเราใส่ให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถใส่จักรยานได้นะคะ เดี๋ยวเอาจักรยานใส่ให้ดู นี่นะคะ เขาก็จะล็อกอยู่เลยนะ ไม่ร่วงนะคะ ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังได้นะแล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นรถเล็กของเด็กนะคะ เราก็ใส่ไว้ตรงนี้ได้เลย อีกช่องหนึ่งนะคะ ที่พิมพ์บอกนะคะ ตรงนี้สามารถใส่เบ็ดตกปลาได้ค่ะ นี่นะคะ ก็เบ็ดตกปลาวางไว้ได้เลยนะ นี่ ใส่แบบไหนก็ได้นะ เราก็ลองแบบว่าลองใส่ดูนะคะ ที่เราถนัดนะคะ นี่พิมพ์ก็ใส่แบบนี้นะคะ แค่นี้เราก็พร้อมจะไปแคมปิ้งแล้วนะคะ เห็นไหมว่าสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือแบบแรกนะคะ ที่เราจะไปแคมปิ้งกัน แต่ว่าการแคมปิ้งอ่ะ มันจะไม่ได้อยู่แค่ตอนกลางวันใช่ไหมคะ ตอนกลางคืนค่ะ เราก็สามารถใช้รถแคมปิ้งตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนไปอีกแบบนึงนะคะ เดี๋ยวพิมจะเปลี่ยนให้ดูนะคะ สำหรับนอนตอนกลางคืน เออ นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ที่เราเห็นเป็นเบาะนะคะ เราสามารถจะเปลี่ยนเบาะตรงนี้ให้เป็นที่นอนด้านบนได้ ด้านบนก็มีที่นอนให้แล้วหนึ่งที่ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ข้างหน้าก็จะมีแบบว่าเป็นช่องนะคะ สามารถนี่เห็นไหมทะลุถึงกันได้ ก็ไว้ดูวิวอะไรอย่างนี้ ถ้าเราอยากจะไปนอนด้านบนนะคะ แล้วก็อันนี้ออกได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเบาะของ baby นะคะ เวลาไปแคมปิ้งก็จะมี baby ไปด้วย เอาเบาะออกก่อนได้นะคะ อันนี้ถอดออกมา หักลงนี่นะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่ไว้ด้านบนนะคะ นี่ก็จะกลายเป็นเบาะที่สามารถนอนเป็นที่นอนด้านบนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เราก็พับลง นี่ อันนี้เราก็พับลงก็เป็นที่นอนด้านล่างได้อีกนะคะ นอกจากกิจกรรมในรถที่เราเห็นแล้วนะคะ ที่เขาสามารถปรับเปลี่ยนได้แล้วเนี่ย ยังไม่หมดแค่นั้นนะ กล่องนี้นะคะ เราได้เซตกิจกรรม outdoor ด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมนอกรถนะคะ นี่ เวลาเราไปแคมปิ้งใช่ไหม เราก็มักจะไปจอดรถแวนไว้ที่แม่น้ำนะคะ หรือว่าในป่าในอะไรที่แบบมีกิจกรรม outdoor ด้วยนะคะ เขาก็เตรียมกิจกรรมให้เราได้เล่นนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ ปิ้งย่างนะคะ เราสามารถเอาตรงนี้มาเล่นได้นะคะ เดี๋ยวเบาะรถด้านในนะ เอ๊ะ ทำไมไม่มีเก้าอี้ให้นั่ง เบาะรถด้านในค่ะ สามารถที่จะเอามาปรับนะคะ เป็นที่นั่งได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอามาปรับเป็นที่นั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เอาของทั้งหมดที่เขามีให้นะมาเล่นด้วยกัน เดี๋ยวเราจะให้แขกรับเชิญของเรานะคะ พรีเซนเตอร์ของเรานะคะ เป็นครอบครัวอัลปาก้านะคะ ครอบครัวนี้นะคะ สี่คนพ่อแม่ลูกนะ มาเล่นให้ดูกันในแบบ stop motion นะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นด้วยกันนะคะถ้าใครนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ อยากพูดคุยหรือว่าอยากแบ่งปันอะไรกันนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปของเรานะคะ ก็สามารถกดติดตามกด subscribe นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่จะมาอัปเดตให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ นอกจาก YouTube ช่องนี้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถติดตาม Little Girl Studio ในช่องทางอื่นๆได้อีกนะคะ ถ้าใครเล่น Facebook นะคะ เราก็ฝากเพจของเราไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีเพจนะคะ ก็คือเพจ Bakery Homemade by Little Girl นะคะ ก็จะเป็นเพจเกี่ยวกับการทำขนมนะคะ สไตล์ Homemade นะคะ ก็จะมีเคล็ดลับเบเกอรี่ต่างๆนะคะ อาจจะนอกเหนือจากใน YouTube ที่เราทำคลิปไว้ให้นะคะ ก็ไปแบ่งปันพูดคุยกันได้ในเพจนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเพจนะคะ คือเพจ Little Girl คือเด็กผู้หญิงจอมยุ่งนะคะ เพจนี้จะเป็นเพจที่พิมพ์เล่นนะคะ จะเป็นเพจที่เอาไว้พูดคุยกันเมาท์มอยกันนะคะ ในทุกๆวันนะคะ แบ่งปันแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยเมาท์มอยกันได้นะคะสำหรับขาช็อปนะคะ ที่ตอนนี้นะคะ คนน่ะชอบแบบซื้อของออนไลน์กันอย่างบ้าระห่ำเลยนะคะ แบบซื้อกันอย่างเมามันนะคะ กลุ่มนี้นะคะ ชื่อกลุ่มทุกบ้านต้องมีรีวิวของดีบอกต่อนะคะ จะเป็นกลุ่มที่รวบรวมนะคะ คนที่ชอบซื้อของออนไลน์นะ มารวมตัวกันอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมาพูดคุยเมาท์มอยกัน หรือว่าใครซื้อของอะไรดีๆมาแล้วแบบโอ๊ยมันดีมาก ฉันเก็บไว้คนเดียวไม่ไหวนะคะ ก็มารีวิวบอกต่อกันนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีสติกเกอร์ไลน์เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ตอนนี้มีน้องแก้มนุ่มนักทำขนมนะคะ เป็นสติกเกอร์ไลน์เวอร์ชันแรกของเรานะคะ และหลังจากนี้นะคะ เราก็ยังจะมีสติกเกอร์ไลน์เป็น character ตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ ออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครนะคะชอบตัวการ์ตูนน้องแก้มนุ่มของเรานะคะ หรือว่าชอบลายเส้นตัวการ์ตูนของเรานะคะ ก็เข้าไปที่ร้านค้าสติกเกอร์ไลน์นะคะ ไปค้นหาคำว่า Little Girl Studio ได้เลยนะคะ ก็จะมี character ตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกโหลดกันนะคะ เรานะคะหวังมากเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆนะคะจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับทุกๆผลงานนะคะ ที่เราได้ทำออกมานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชื่นชอบทุกๆผลงานที่เราได้ทำออกมานะคะ บ๊ายบาย